ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้จะทำโดยช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับพบกันอีกรอบนึงนะครับผมคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยฮานอยปกติครับฮานอยปกติออก ฮาไอออกหกโมงครึ่งนะครับเมื่อวานฮานอยปกติแหกหมานครับไม่รู้ไปไหนตอนไหนไม่รู้หลังจากที่เมื่อวันก่อน รอบก่อนเจาะหกสี่ เด่นเด้งบนล่างพอมารอบที่แล้วหายไปหมดเลยโอเคครับฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกติได้เด่นนะครับแต่งวดที่แล้วไอ้รอบที่แล้วได้รอบที่แล้วมันมาหกหกเก้าโอ้โหหกหกเก้า ถ้าคนเล่นยี่รู้เลยตามเบิ้ลตองนะแต่มันมาเบิ้ลที่แล้วอะ วันนี้เด่น หกสองนะครับฮานอย ปกติเด่นหกสองนะครับ น้อยผมเจาะให้ดูนะครับฮานอย ฟันหกนะครับผมฟันหกนะครับขารูดขาเจาะขารูดขาวิ่งจัดหกนะครับ เจาะสองหกครับ สี่หกครับ หลังจากมันเบิ้ลมันต้องตามพี่น้องก็ต้องเป็น ห้าหกครับ ห้าหก เจ็ดหกโดยประมาณนะครับแล้วก็เจาะ พี่น้องของหนึ่งเอ้ยของสองหนึ่งสอง สามสอง แล้วก็สี่สอง ห้าสอง วันนี้มีแปดหางนะครับหลักร้อย หลักร้อยใส่สองนะครับ สองน่าจะยังอยู่นะผมว่านะ สองน่าจะยังอยู่ ไอ้ที่สวยๆเลยเนี่ย หกสี่ สองสี่ ใส่จะสองหกสี่มั้งเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องนะ <laughs> สวยสวยสวยเราแต่ไม่รู้สวยของคนออกหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับ ทุกอย่างในช่องผมเป็นเพียงแนวทางนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องพิจารณาดูนะครับ แต่สูตรหวยฮานอยปกตินี่รู้สึกว่าจะมาวันเว้นวันด้วยนะครับ บางวันเด้งเด่นเด้งบนล่างบางวันก็หาย มันยังไม่เดินยังไม่เดินแบบสวยงามตามท้องเรื่องเลยมันยังไม่สวย วี ไอ พี น่าจะเดินดีกว่าเขานะครับแต่ส่วนมากคนก็ไม่ค่อยเล่น วี ไอ พี ผมดูสังเกตดูนะ วี ไอ พี คนดูน้อยมากส่วนมากคนจะเล่นฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษฮานอยปกติคนเล่นเยอะมากเยอะสุด โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเด่น เด่นหก หกสองนะครับฟันหกนะครับขาลูดจัดหกนะครับอย่าลืมนะครับขาลูดจัดหกนะครับ แต่ถ้าท่านชอบสองก็เอาสองไปแทงเอาไปสองก็ได้นะครับชุดเจาะจะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดเจาะ อันนี้ผมว่าสวยงามมากเลยสองสี่หกเนี่ย แต่ไม่แน่นะถ้าจะตีหกเก้าหกเก้ามันจะเบิ้ลอีกไหมเนี่ยมันจะมันมันแนวโน้มมันจะเบิ้ลอีกไหมเนี่ย หกเก้าอ่ะหกเก้าของนี้ ไม่เบิ้ลไม่รอบนี้ก็ไม่เบิ้ลกับพี่น้องผมว่านะ ถ้าพี่น้องก็จะเป็นห้าหกหกเจ็ดหนึ่งสองสามสองประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนี้ โอเคนะครับขอให้รวยฮานอยปกตินะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี อย่าลืมนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ช่องอาร์นิเคอิขั้นเทพให้ด้วยนะครับ แนวทางการวางหุ้นรอบโลกนะครับขอฝากตัวฝากใจน้อยๆไว้ท่านพิจารณาด้วยนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับ รบกวนอย่ากด dislike ผมเลยนะครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยถูกหวยทุกวัน ถูกให้รวยล้านเงินล้านเงินล้านเข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเอ้ยผมจะลืมนะเออผมจะลืมผมจะผมจะพูดอะไร อ๋อมาขอให้รวยๆอีกทีนะครับขอให้รวยๆมากๆนะครับ <laughs> แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ